สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าหัวหน้าทหารทีมสำรวจเอลวินนะครับผมก็คือผมเนี่ยก็ได้ทำการปั้นเป็นMAX 240นะครับผมเป็นร่าง Ultra Master นั่นเองโอเคก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นความว่องไวนะครับก็เรียกง่ายๆว่าสายว่องไวนั่นเองแล้วก็ เนี่ยนะผมค่า stat ต่างๆมันก็ตามนี้เลยนะทุกคนก็ไม่ได้น่าใช้อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่า ID นี้เนี่ยผมก็ ปั้นเล่นๆนะครับ ก็นี่นะผมความเร็วในการโจมตีก็ปกตินะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติเหมือนกันส่วน skill เนี่ยก็จะเป็นการ buff ให้แก่ตัวเองนะครับก็ตามนี้เลยนะมันไม่ buff หน้าป้อมนะครับมัน buff เมื่อตอนที่มันอยู่ในตำแหน่งนะ ก็นี่นะครับผมทุกคนออกจู่โจมทั้งหมดก็เป็นการสร้างความเสียหายให้ศัตรูนะทุกคนโอเคส่วน skill พวกนี้เนี่ยก็ เฉยๆนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวใน stage หลักกันเลยดีกว่านะครับก็ตามนี้นะทุกคนเจ้าเอลวินนะครับ มันก็แบบว่าเป็นหัวหน้านะหัวหน้าของทีมสำรวจนั่นเองโอเคไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวเรามาไอ้ที่ดีกว่ารีวิวใน นี่ครับผมด่านอวกาศนั่นเองโอเค ไปเลยครับผมขี่ม้าไปฟุบฟับซาซาเกโยซาซาเกโยหูนแล้วก็ปาบเข้าให้อันนี้มันไม่ buff ใช่ไหมต้อง buff มันจะเป็นแบบว่ารูปรองเท้าขึ้นมานะครับผมโอเคมันไม่ buff นี่ buff แล้วนะก็ดูนะทุกคนมันไม่ buff หน้าป้อมนะ ก็ตามนั้นนะโอเค ฟันไปฟันไปโอเคนะนี่ครับแล้วก็ buff แบบว่าจะมีรองเท้าบนหัวของมันนั่นเอง buff ให้แก่ตนเองนะครับไม่ได้ buff หมู่นะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวใน PVP กันเลยดีกว่าPVP ก็ไหนวะรอนี้โหลดก่อนนะครับโอเค PVP ไปเลยPVP ก็อยู่เงิน2นะไม่ได้แบบว่ามีคนโหดอะไรเยอะเท่าไหร่ ทีมนี้เดี๋ยวเราก็ลองสู้ไปเลยดีกว่านะครับโอเคไปเลยนะแม็ก240ตัวเดียวพอนะครับโอเคนะไปเลยจัดไปนะวิ่งไปปุ๊บปับปุ๊บปับขี่ม้าวิ่งแล้วก็ฟันนี่หรอขี่แชมเปญหรอก็ขี่ม้าได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟันไปฟันไปชีออนจากสลามนะครับผมโคโลโบสลามเอาฮะเป็นไงโคโลโบดังกับโคโลโบดังแต่ว่าพี่แม็กว่ะโทษทีไอ้น้องเป็นไงครับผมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะโอเค จัดไปแล้วก็เล่นอีก2ตานะให้แบบว่ามันโอ้โหอันนี้โปรปะเนี่ย หรือว่าไม่ได้โปรผมจะไม่สู้นะเพราะว่าแบบว่าผมหาทีมแบบพอโอเคอันนี้นะพอแบบว่าสู้สูสีหน่อยนะสูสีตรงไหนเนี่ยทีมเขาแบบว่ามีตัวนี่มากกว่านะโอเคไม่เป็นไรครับผมก็สู้ไปเลยดีกว่านะเพื่อความสนุกนะเอลวินของเราโอเคฝั่งนู้นขี่ช้างขี่ช้างกับขี่ม้าโอ้โหคนละโยชน์เลยทุกคนเป็นสายว่องไวก็ โดนมาโอ้เรียบร้อยโดนทุก skill อ่ะกดอมตะไปครับผมเอลวินเนี่ย ไอเอ็ดวิดหรือเอ็ดเวิร์ดวะเอ็ดเวิร์ดปะเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เป็นตัวเก่ามากแล้วนะทุกคนก็คือแบบว่ามันใช้งานจริงไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มาเจอกับเจ้าเอลวินตัวเดียวของผมปุ๊บปับปุ๊บปับไปนะผมพัดก่อนดีกว่านี่ขนาดแบบว่าบอทเขาไม่ได้ใช้ item เยอะนะผมยังแบบว่าแทบสุดอะตัวเดียว จัดไปจัดไปน่าจะแตกแล้วแหละครับไม่ต้องหน้าคือแตกแล้วแหละโอเค เนี่ยนะทุกคนก็โดนแบบว่าขี่ช้างไทยเจสสิก้าของฝั่งนู้นนะเขาก็แบบว่า เรียบร้อยแตกดีครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นเอาพอสนุกนะ มาตาสุดท้ายแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู โอ้ทีมนี้ก็ แบบพอสู้สูสีแล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นก็มีธาตุน้ำเยอะอยู่นะ ผมสู้เลยดีกว่านะครับแจกแต้มให้คนไทยด้วยเนาะ โอเคไปเลย มา ขี่ม้าควบม้าไปครับผมหัวหน้าของเราหัวหน้าทีมสำรวจฟึบตืดตืดตืดไปเลยครับผมนี่นะปรับ มันก็ skill damage ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบว่าถ้ามันแบบว่า skill damage 3,000 เท่า 2,400 อะไรอย่างงี้นะก็พอใช้ได้อยู่นะแต่นี้เนี่ยมันแบบว่าเบามาก แค่แบบว่าสกิดอะเอาตรงๆสกิดเลยดีกว่า ปุ๊บปับปุ๊บปับไปนะผมโอเคตึงเหรอตึงเหรอ เป็นไงครับผมจัดไปดีครับจัดไปดีครับแต่ว่าถ้าเกิดมันใกล้ชนะผมก็จะกดยอมแพ้นะเพราะว่าเอ้ยไม่เอาดิ ผมแจกแต้มดีกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้ไงก็โดนตัววินด้วยแหละ โอเคแต่ที่จริงผมก็กดอมตะแล้วก็อันนี้ได้เนาะ อมตะแล้วก็พัดได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ให้กับ คุณก้องใช่ไหมโอเคไปเลยเอ้ยผมสู้อีกตาดีกว่าเอาแบบว่าเน้นชนะเลยดีกว่านะมา สู้ไปเลยดีกว่านะครับ โอเคทีมนี้โอ้คนไทยไม่เอาดีกว่า คนไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับในแบบว่าลีกแถวนี้เนาะ โอเค ไอ้นี่เหรอมาดีครับก็มาดีครับจัดไปเลย มาดีมา เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้าเอวิน Max 400 240ดีกว่าเอ้ย240ดิ Max 240นะครับผมจัดไปควบม้าฟุบฟับ ฝั่งนู้นอมตะนี่แน่ ฟุบฟึบมันก็จะแบบว่าควบม้าไปด้านหน้าแล้วก็เป็นการฟันนะครับผม ก็ใครที่ไม่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูได้นะสำหรับคนที่แบบว่าว่างจริงๆนะก็ดูได้เลยนะ โอเคผมดูตั้งแต่ตอนสมัยม.ต้นนะอันนี้นะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็มันยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็แบบว่าเริ่มใกล้จะจบแล้วใช่ไหมทุกคน โอเค ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับข้อสรุปนะก็คือใครที่คิดจะใช้มาปั้นเนี่ยเอามาแบบว่าลง PVP เนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะ ก็เพราะมันไม่ค่อยโหดมากนะครับเพราะว่าจาก skill เนี่ยมันก็ buff ให้แก่ตนเองนะไม่ buff หมู่ด้วยแถมไม่ buff หน้าป้อมนะแถมอันนี้อีกเนี่ยยืนใกล้แล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยค่อนข้างจะเบามาก แล้วก็ skill เขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ยมันแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน โอเคทุกคนครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ